สามสี่พันเลยเนี่ยกู กูซื้อตุนไว้ประมาณสามสิบอันนะในคลัง
คนคนข้างหน้า
ผมไม่เห็นว่า
ตายแล้ว
แค่นั้นนะ
ปาระเบิดไป ตายแล้ว
ตายปะ
เดี๋ยวจะตายนะ
จากในกล่อง
คนมา ตายอีกหนึ่ง
ตายอีกหนึ่ง ตาย
ตาย อ้าวมันก็โหลดเสร็จแล้วนี่
อืม ไอ้เหี้ยกูรู้ละกูเลือกเลือกบัตรมาจริงๆวะไม่ต้องเข้าก็ได้ไปเลยวะ
จะเข้าปะ
ค่าบัตรนั้น ไอ้เหี้ยเจ็บเจ้ยโอ้ เฮ้ย เสียงข้างบนอะ บัตร ใครเหนื่อยเจ็บอยู่ข้างๆกูวะ ตายหนึ่ง คน
อืม
บูมมีคนอยู่ข้างๆกู มีคนมาอีกหนึ่ง
บอท
แต่ข้าง ใกล้ๆเลยอะ
เนี่ย
ตายหนึ่ง
อยู่หน้าประตูใช่
อืม
ตายแล้ว
นะ
กูได้ marksman ละ
ค่อยเอา
ไม่ไม่ใช่กูได้
มาเล่นนะ
bolt action เอาไปยิง bot ข้างหน้ามีเสียงนะ
ข้างหน้าเหรอ
ข้างหน้าที่เราจะไปเฮ้ยเดี๋ยวกูยิงเดี๋ยวกูยิง
อ๋อโทษโทษ โอ้โหมึงได้ เอ็ม ยี่สี่เหรอ
เออ
ปืนเทพอยู่ เฮ้ย
นั่นไงบอท
คนหรือบอทเออ ตายไหม ไอ้สัตว์ไม่ตาย สนใจน้ำป่ะผม
ไม่เป็นไร
ก็เปลี่ยนถุงแล้วไงก็จบนี่ก็เปลี่ยนแล้ว มึงได้ยินเสียงอะไรอ่ะ
ใครได้ยิน
มึงอ่ะ
ไม่ได้ยิน มึงได้ยินเหรอ
ไม่ใช่มึงได้ยินเสียงอะไรหรอมึงเดินอ่ะ
ไม่กูเดินฟังไงกูว่าฟังเป็นช่วง
กินยา เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยซื้อยานี่กินละแพงเกินสามสี่พันเลยเนี่ยกู กูซื้อตุนไว้ประมาณสามสิบอันอะในทาง
ๆคนคนข้างหน้า
มองไม่เห็นว่ะ
ตายแล้ว ไม่ใช่มั้ง
เออเออ โลโลไปสองนัด อยู่หลังต้นไม้ด้านหน้า
ปาระเบิดไป ตายแล้วตายแล้ว
เออ
เจ็บเลยกู
ยิวก่อนไป
เหี้ยมันไม่นับเลยเมื่อกี้เพราะว่า เราฆ่าด้วยกูฆ่าด้วยระเบิด
อ๋อระเบิดตายเหรอ
เออ
<coughs> ตัวแรกตายปะบุม
ตัวแรกไม่ใช่คน โอ้ไม่มีอะไรเลย
กูถือไว้เอาไปขายแล้ว
เอ้ยตัวแรกก็คนว่ะ
โอเค
คน อันนี้ปืนดีกว่าตัวเมื่อกี้
ปืนดีอยู่นะ เออ ปืนดีกว่าแต่ว่าเกาะมันอ่อน
เอากระสุนมาเยอะจังอ่ะ
กี่พันนัด
เอามาร้อยแปดสิบอ่ะอุ้ยหาของเหลืองมาให้กูด้วย
อ่ะ
ควรรีบไปว่ะ
อืมของดีใช่ไหมไปไป
แม่เอาเงี้ยมันมันแลกเหรียญมาด้วยแต่มันไม่เก็บไว้ในเซฟ
กูจิ้มแดงก่อนแล้วกันอืมอุ้ยนี่ไง
ใกล้มาก
ตายไหม
เดี๋ยวจะตายนะ
ตายตายไอ้ quest มึงเด้งหรือ quest ใครเด้งไม่รู้มันเด้งอ่ะ
<coughs> มีอีกเปล่าไม่รู้นะ
ไอ้สัตว์โอ้โหแม่งแอบไอ้สัตว์โอ้โหเฮ้ย เอ เค เอส ว่ะเก็บไปเล่นดีมั้ย
ได้เลย
ใช้ได้ปะ
ที่ไปดีกว่า
ไปไปไปเลิกดูแล้วก็ได้เมื่อกี้เสียงมึงเสียงปืนมึงใช่ไหม
เออ
เอ เค เอ เค เก็บเสียงเฮียกูใช้กระสุนไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เราควรเอาสโมกมาป่ะตาหน้า
เอออ่า
เออเอามาเผื่อ <coughs> แก๊สไม่ต้องเอามา
เราจะหมดเราจะหมดยังวะเราจะหมดยังวะ
อุ้ยกูได้ตั้งสามแสนห้า
ที่เดิม
อืมยึดโมเตลก่อนน่าจะดีป่ะ
เอออุ้ยเฮียบอทยิงกูเจ็บเลย
อุ้ยอุ้ย
มีครับผม แป๊บนึงฮิวก่อน เฮ้ยนี่ทีมเหรอยิงกับกูได้ด้วย
เออ ใช่ มีคนวิ่งมาข้างหลัง
ดูหลังให้อยู่
ข้างล่างปะ
อืม เอส เค เอส ใช้ได้ป่าวะผม
ไม่ได้นะ ไม่ได้
เฮียกูได้คูณเจ็ดว่ะ จากในกล่อง
คนมา
เยอะปะ
ประตูกูเต็มเลยสามตัว
เออ
เต็มอยู่นะ อยู่ตรงโรงรถอะ
ลง
ตายอีกหนึ่ง
ตายอีกหนึ่ง
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ดูหลังให้อยู่ ไม่น่ากูทำเป็นวิ่งตรงนี้แล้วกัน จะได้ มันจะได้คิดนึกว่ากูวิ่งแล้ว
เนี่ยวิ่งเข้ามาละ
อืม บอทอยู่ข้างหลังตัวนึง ตาย
ตาย
เรื่องกูเอาอีกอะ เก็บของให้เรียบร้อยก่อน ดูฮะ แล้วแต่ละมึงไปฆ่ามันถึงตรงนี้เลยอ่ะ
กูได้ยินมันวิ่งไง
อุ้ย น่าอยู่บนสะพาน กระสุนละ
ศูนย์สาม
มีอะไรให้กูเก็บบ้างปะ
มีเดี๋ยวกูแบ่งปืนให้กระบอกหนึ่ง
ไม่มีกระปืนดีอ่ะ
ใช้ เอ เค ศูนย์สี่ศูนย์สองอ่ะ
ตัวข้างหน้านี้สกามั้ง
เออจริงๆก็เก็บตัวข้างหน้าได้นะถ้ากูไม่เก็บไม่ได้แล้ว
เออ เออไม่เก็บให้หมดแล้วกันเดี๋ยวเก็บตัวข้างหน้าก็ได้ ฝั่งนู้นน่าจะมีบูม
อืมฝั่งตรงข้ามเราใช่ปะ
อืม
อุ้ยมันเอากระสุนสี่มาห้านัดด้วยนะไอเด็กคนนี้
เฮ้ย มีคนเปิดเซฟเหรอ บูมมีคนเปิดเซฟปะ
เทปไหน
เซฟข้างบนอะระวังหลังนะ
ไม่ได้ยินเสียงเหรอ
ใช่ อยู่หน้ากูเล็ง
กูเล็งอยู่หลังมึง
อ่ะ ได้ปะ
ตาย ตัวนี้เหรอทำไมมันมาข้างหลังแล้วยังไงวะ เสียงกูงงยังวะ
เอาน้ำมากินก่อนเพื่อ
อุ้ยไปเอากระสุนนั่นมาจากไหนเยอะแยะวะนะ
สุดละ
กระสุน อะไรวะ กระสุน Desert อะ
เอามาเยอะ
ก็หกสิบสองนัดอะ
เอาออกกันได้ปะ
เออ reset กินเพนนะ
กินละ
ขีดเข็มอะไรก็ได้นะลงขวาล่างก็ได้นะโดดไม่ต้องโดดออกลงขวาล่างเนี่ย
ได้ได้
กระสุนก็หมดแล้ว
ไอสัตว์ทำไมเด้งไกลยัง เปิดเพลงฟังเสียงเพลงไปด้วย
อ๋ออ๋อโลไฟ
เออโอ้โหฝนตกหนักมากอะไรนะเพื่อน อ๋อ เออ
เราก็เล่นในตึกนะ
เออนั่นแต่
ยังไม่รู้มันมันต่างกันยังไงวะ
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะกู เฮ้ยมันใช้ปืนอะไรยิงอ่ะทำไมมันขึ้นอ่ะ ถอยถอยถอยกูยิง
แขนกูดำ อุ้ย
หลังเข้าอ่ะ
เออ <coughs> ทำไมบอทมันมีเลเซอร์ด้วยวะ
ไอ้ที่มีเน็ตกันด้วยอ่ะ
เอาใช้กระสุนอะไรอะกระสุนสี่ปะเนี่ย โอ้กระสุนสาม เกาะใหม่อยู่วะเนี่ย
ไม่
ไม่เอาปืนบอสไปอะ
เนี่ยจะเอาปืนมา
เอายศบอสไปดิ
ใช่ น่าจะฝั่งนู้นหรอผม
อืม
เอ้ย
มึงถอดถอดแม็กปืนออกก็ดีนะ
อืม
เวลาเจอศพอะ มันจะได้ไม่เก็บแม็กมันจะได้เอาปืนมายิงต่อไม่ได้
เอาไปใช้แล้วกัน บูมวิ่งปะ
ไม่ได้วิ่ง
ใช่วะ
คนแหละมั้ง มันอยู่เมื่อกี้กูเห็นมันเปิดประตูใต้ดินอะ
มันอยู่ข้างล่างพี่เลยอะบูม รูทของอยู่เนี่ย
ตายหนึ่ง อะไรวะเนี่ย
เก็บเลย
เด็กเลย
เนี่ย
เออ ดูปืนมันดิ โอ้โหกระสุนหนึ่ง ก็ยี่สิบสามอ่ะ
อ่ะออกกันดีกว่าปุ้ม
อืม ระหว่างคนดักข้างนอกนะ บอดหลังคายังอยู่ สรุปคือมันต่างแค่กูไม่ได้ยินอะไรเลยข้างนอกแค่นั้น
เอาหลังคาดิ เออ
<laughs>
เพิ่มเพิ่มเสียงเพิ่มเสียง
บอท
ไม่ได้ยินแบบไม่ได้ยินเลยอ่ะ
ตรงนี้ยังไม่โดนฆ่าเลยนะบอท โอ้โหมึงรอหน้ากากนี้ไปใส่ดิพี่ <laughs> มึงเอาไปใส่หน้ากากดิ เชี่ยเนี่ย
โอ้โห โอ้โหเอาคืนไหมบุ้ม
เอาเถอะไอ้เหี้ย
แต่ข้างในมันดีอยู่นะ
ข้างในมันกลับสภาพเดิมปะ
เออ
เออแต่ด่านนี้ก็มานี่ได้อยู่นะวิ่งเปิดกุญแจกูว่าน่าจะดีกว่า
อืม
เออมาเล่นเปิดกุญแจก็ได้ เพราะมันกลบเสียงเขาจะน่าจะเจอคนน้อย แต่อาจจะต้องเล่นเซตใหญ่หน่อยเซตแสนน่าจะได้มั้ง
เออตอนนี้คือแบบ หูกูพังแล้วอ่ะมึง
มึงปรับดังเหรอ
ไม่รู้มันดังอยู่อะเหี้ยเกมแม่งดังเกิน เสียงมึงยังเบากว่าเกมอีกอะ
เอ๊ะกูได้ยินเสียง ข้างในตึก
ใช่
ใช่ป่ะ
น่าใช่นะ
กูว่ากูได้ยินจริงด้วย
บูมจริงเหรอเนี่ย
ตายแล้วเออมันตายแล้ว น่าจะเป็นคนหน้าเราอะที่มันรูทไอ้บ้านเมื่อกี้ไปอะ
รอบดูรอบบ้านก่อน
ลิกแพงแล้วเนี่ย
อืม เอากระเป๋ากลับมาด้วยเลย เอาไปทุกอย่าง กระเป๋าก็กระเป๋าก็น่าจะแพง
ใช่กระเป๋าแพง
มันใช้ปืนอะไรอ่ะ
ใช้ เอ เค เจ็ดสี่ เอ็น
เก็บแท็กมาแล้ว
ล็อกแท็กเหรอ
เออ
เก็บไว้ทำอะไรอ่ะ
ให้มันเหลือ มันเหลือมันเหลือ
โอ้มันใช้กระสุนสามว่ะ
เก็บไม่ให้หมดอ่ะ ของกูมันตอนนี้เหลือละ โอ้ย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  โอ้
เอ๊ะ
เยี่ยรวยเหมือนกันนะเนี่ย
อุ้ย quest เสร็จเลยสามแสนแปด